กูไม่เปิดคลิปแล้ว มาวันนี้อยู่กับใครบ้างครับ ไอ้ภูมิพลหนึ่งแถมนี่ใครครับ บอกมาเร็ว
คนครับคนคน
ๆคนนี่ใครวะ ไอ้พุทธใช่ไหม
คนครับ
แล้วคนที่สามนี่คือคนพลอยนะครับ ส่วนคนที่สี่นี่คือคุณทิวนะครับ แล้วก็คนที่ห้าห้าเป็นใครวะขายใจให้เธอนะจ๊ะ
เราเอง
ใครอะ เราเอง
ครับ
เราเองคือใครเหรอ
เราเอง เราเอง
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่ง
อ๋อปาล์มเหรอ ส่วนสามสิบล้าน <laughs> คือใครวะ
สิบล้าน
ไม่ถ้ามันตั้งว่าสามสิบล้านให้อภัยกูจะแบบ
มันต้องเป็นล้านเลยพี่
เป็นล้านเลยพี่ส่วนกีตาร์นี่ใครครับ
ล้านเลย
อธิบายมา บอกชื่อผมมาเลยนะ
นี่
เขารอฟังชื่อกันอยู่นะ
บอกใคร เลย
ไม่บอกค่ะ
อ๋อคุณอาทิตย์นี่เองครับมา
คนที่หกชื่อ
กี
จักรทนครับ
มามา วันนี้
ชื่อกี
วันนี้เรามาเล่นโหมด
แล้ว
โหมดอะไร โหมดปกตินี่แหละ เอาใหม่เมื่อกี้ไอ้แบงค์มันเพิ่งเข้ามาไง มันไม่เคยเล่นก็ มาโหมดปกติมา
ผมเคยเล่นนะครับสอนผมเล่นได้ไหมครับ
เขียนไปอยู่
เฮ้ย
ไง
นี่ใส่ไปเลย
อืม เรียบร้อย ผมเขียนเสร็จแล้ว
อะไรเนี่ย
ให้กูว่าไงวะ ให้กูว่าไงวะ
ไม่ตอบเลย
ฉันควรว่ายังไง
ทำไมบ้านนายแรงๆ
มันเกิดง่ายมากเลยนะ
เฮีย เฮ้ยลูกเพี้ยเลยลูกเพี้ยเลยเนี่ยเพี้ย
รูปอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
กูตอบกูตอบตามจริงกูตอบตามจริงอย่าด่ากูนะรูปมันมาให้กูเองกูตอบตามจริง
อ่า โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลยครับ ข้อนี้ง่ายมากเลยครับ เอ้ย ไม่ดีกว่า เสร็จแล้ว เอ้า เวรละ
ได้ลูก
เวรแล้วกูพิมพ์ผิด ถูกตัวอักษรแล้ว โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เลย
ฮะ
อะไรอีกวะเนี่ย
ฮะ
รูปอะไรวะเนี่ย
โอ้ my god
เสร็จละเสร็จละเสร็จละ อุ๊ยใครก็ไม่รู้อธิบายง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
อันนี้ง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
ทหาร ทหารถือปูนแบกทหารแบกปืนชึก เฮ้ยครับ
เฮ้ยอย่าพูดออกมาดิมันไม่สนุกนะ
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
เช่า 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 เขาว่ากันไงวะโอ้นี่ไง เออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ชิบไหนอะไรวะเนี่ย
อะไร
อืม
อืมอะไรเนี่ยคืออะไรอ่ะ
โอเคเรียบร้อยละเสร็จแล้ว
เฮ้ยมันเหมือนจริง
เออเขาเรียกว่าอะไรวะอัน
ตอนนี้ถึงตาคนอธิบายแล้ว
วันนี้ไอ้แบงค์ปฏิภาณมันไม่มามันไม่มีคนให้แกล้งเลยอะ จู่ๆก็ไปไหนก็ไม่รู้อะ
อ๋ออันนี้คืออะไรวะงานวาดภาพ
<laughs> มา
โอ้
มามาดูกันทุกคน
มาแล้วเหรอ
เดี๋ยว
<laughs> พลังบวก เอ้ยอันนี้มันเป็นแง่ดีนะ
นั่งอยู่แค่นี้ ไม่กำลังบวก
พลังบวกจริงๆพลังขึ้นเตา
กำลังบวก
อะไรขึ้น
ขับลูกไป พลังขึ้นเตาจิว
โอ้นี่มันความเมต
เอาไปเอาไปเอา
มาก
อืมเลยเถิดแล้ว
เอานี่มันสแตนบอกว่ามันคนละเรื่องกันบอกว่า
มีคำ
ซุปเปอร์ไซยา
เอา
เดี๋ยวพลังขึ้นเต่าเป็นซุปเปอร์ไซยา
ทำแล้ว
มันไม่ดูเป็นพลังคลื่นเต่าเลยอ่ะ
ไปแล้ว มันเหมือนสแตนนะ
ดูไม่ออก
คนเดินเข้าป่าเนี่ยแหละเนี่ยเอาเอาเอาไปเลยฮะถูกต้องถูกต้องเดินไปล่ะ
เออ
เดินไปล่ะ
เป็นป่า
เดินไปล่ะ
มันเหมือนซอมบี้มากกว่า
เดินเข้าป่านั่นไงเห็นไหมถูกวะล่ะ
ง่ายๆครับ easy easy
อันนี้กูอยากรู้ เออ
เลยเยี่ยมเลย
มึงติดไมค์ครับเหรอ
ไป
อย่าเข้ามา
อย่าเข้าไปตัดใจเพราะมันไม่มีอะไรให้ตัดใจ
เฮ้ย
ดูอย่างเงี้ย
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
แล้วเขาก็แบบ
มันเกี่ยวอะไรกันวะ
เอาเดียวกัน
เนี่ยเขา กระดูกมาก็แบบ
เออ save save หน่อยก็ได้นะ
เนี่ย
กะทิ โอ้ยเดี๋ยว
ยังเจ๋อเลย
อะไร
อ่าอ่าอันนี้กติกใช่ไหมเป็นล้านเลยเหรอพี่
เออ
เน้นร้าน
งั้นก็เอาไปสามล้านให้เอาไป
ตอบ
ยังจ่อเลย
ไปดูคำ
เฮีย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไอไอแดงแดงนี่คืออะไร
มันเป็นอย่าง
กระติกเหรอ
ได้
ลง
ยางลม
อะไร
โอ้
เกือบถูกแล้ว
หัวรวย
เอามา สิบเอ็ด
เป็นคน เป็นคน
รวยนะครับหัวรวย
สามสิบล้าน
แล้วร้านไง
แล้วดูดิก็มันมันเขียนว่า
ล้านเนี่ย
เอาหัว
ค่าหัวนะก็เลยอ่ะเอาไปเลยค่าหัว มีค่าวันละ
หัวลอยหัวลอยร้านไง
<laughs>
เงินเงินแล้วนี่คืออะไรวะ
มี
คือตอนนั้นไม่มีใครสนใจกูอะ
มี
โดนต่อยจะปาก
เผ็ด
อ๋อตรงนั้นมันยา
เออ
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยใครมันทำวะ ใครมันทำวะ
กู
นี่คืออะไรอ่ะ
กู
เกียเกียนี่มันเยอะ
หมด ก็เลยสามสิบล้านแน่นอน
อ๋อมีหน้าทำไม
เฉียละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กูว่าแล้
โอ้
ว
แมว
ผมต่อไป
เอว
ทำไมไม่ว่าเป็นคนวะ
ไม่
แมวมึงเถื่อนมากเลยอะ แมว
แม่โหวตกลาย
เออ
เป็นแมว
แมวแบบ
โจ
สุดๆเลย
เอาเลย
แมวแมวหัวจัดเลยอะ
โอ้ไม่ใช่
ของ
ไอ้โจทย์นะเนาะโอ้ไม่ใช่แบงค์หรอสรุป
บ้อง
เออ
เฮีย
ของกูนี่แหละป๋าของกู
โอ้โห
บ้องข้าวหลามลอยลอย
มีคนวาดรูป
ลอยไป
มันไม่ใช่วงข้าวหลามแล้วมันดูไม่เป็นวงข้าวหลามเลยอ่ะ
มองเข้าหลัง
บังไฟ บังไฟไม่ละ
ไอ้
เอ้มันเป็นของ
มันอยู่ไปบ้างไฟยังไงวะ
ข้าวหลามวิวัฒนาการ
บังไฟจริงๆอ่ะ โอ้โคตรแย่เลยอาทิตย์อาทิตย์
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ชินี่เจอเจ้ากูวินเลยเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นิสัยไม่ดี
เรียบร้อย
ทีนะกูไม่เจอเดี๋ยวนี้เอาไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้
กูว่า
อย่าอย่า
ไม่ว่าละโอ้เสียใจโอ้เสียใจ
เออดีแล้ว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 
กลับเลย
โอ้มีหน้าทำไม มีหน้ามีหน้า
อ๋อไม่ได้ทำไมฟุกไม่เจอ
เออมีหน้าล่ะ ใหม่ดีกว่าทุกคน
หมดแล้ว
หมดของเรียนแบบอ่ะก็ที่ก็ได้นะ
ขอ ของเรียนแบบใช่ไหมได้ได้ได้มา มาของเรียนแบบมา ใครออกดีไปอ่ะ อ่ะกดเริ่มแล้วกันนะ
อืม
สามสองหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรียนแบบเรียนแบบ
มันมันไม่บอกว่าให้เรียนแบบอะไร
อ๋อผมเป็นคนที่หนึ่งนี่เอง
เอ้า
คือ
อ๋อพี่วาดอะไรก็ได้ใช่ปะ
อ่าได้
วาดอะไรก็ได้แล้วก็คนต่อไปก็จะได้วาดตาม
ตัวอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มึงมึงกูคงวาดง่ายมั้ง
กลับไปดูได้ไหมว่าเมื่อกี้
อันนี้ของไอของของของไอทิวเนี่ยเลยอันนี้ของไอทิวเนี่ยเลย
คืออะไร มันกลับไปดูได้ แต่ภาพเมื่อกี้ก็ว่าไอ้นั่นแน่นอน
เสร็จแล้ว
คนคน ที่ วาดแบบนี้ออกมา
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ตัวพิเศษนะ
ลืมวัดปากเนี่ย
ใครใครยังไม่เสร็จวะเหลืออีกสองคนนี้ใครวะ
เผลอกดออกอ่าละ
เออ
สุดยอดไปเลยฮะ
อุ้ย แล้วคุณจะวาดยังไงโอ้ยเส้นหนึ่ง มันไม่เป็นมันไม่ก็
โอ้เวนแล้วทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ สากิโก
วาดไม่ทัน วาดไม่เสร็จเลย
มาไม่ทันเลย
เฮ้ยผิดสีแย่แย่
ความเร็ว
ทำอ่ะ
แย่แย่
ไม่ทันแล้ว
เอ้ายังวาดไม่เสร็จ
แล้วเนี่ย
Among Us
โอ้โอ้
ไม่
my god โอ้ my god
เวน ดึง
โอ้เร็ว
ดึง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  ดึงดึงอืม
นี่มัน
อย่างเร็วเลย
เสียดาย
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ฟังเคยบ้านวะ
ขวา ไอ้ขวายังไม่อยาก
บอกเรื่องไงเร็ว
อะไรของใครวะเนี่ย
อะไรเอ้าวาดผิดเอ้าแต่ว่าไม่ทันแล้ว <laughs> จะลบก็ไม่ทันอ่ะเออ
เขาฝากหมวกไว้นั่นด้วย
อืม
ลูฟี่
โอเคอันนี้น่าน่าจะเหมือนอยู่มั้ง โอเค
โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โคเลยแบบว่า
มาดูกันมาดูกันทุกคน
มาแล้วเหรอ
กูว่ากูว่าตรงนี้ให้
เ
ทำไมกูไม่เคยเห็นตัวเนี้ย
เร็วเร็ว
ดับ
เนี่ยแล้วตัวคนไปไหนวะ
โอ้โหกูรู้แล้วของใคร
ตัวคนไปไหนวะ
นี่
คนหาย
กลายเป็นไม้กางเขนแล้วอ่ะ
ก็มันไม่อยู่นะครับ เอ้า
เป็นหลุมศพไปแล้วอ่ะ สามล้านเลยเหรอพี่
อุ้ย
มาเป็นเดดโนนเลย
ว่าแล้วมันก็ไม่ใช่ไหมแล้วอันสุดท้ายมันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
นี่คือการวิวัฒนาการหยาบเลย
มันคือการวิวัฒนาการ
สุดท้ายมันคืออะไรอ่ะ กล่องเหรอ
นี่
อ้าวทำไมไม่เคยเห็นรูปเนี้ย
วาดอะไร อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยน้ำใช่ไหม
มันเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ไม่
กูรู้แล้ว
เป็นน้ำแข็งแล้ว
เริ่มรู้แล้วว่าใครเป็นคนเปลี่ยน
เออใช่
ก็คือนี่
นี่ไง
ลงละ
ไปไปกันเถอะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าใครเป็นตัวเปลี่ยนกูรู้แล้วทีเนี้ย
อืม
นี่ไงนี่ไงกูรู้แล้ว
มาไททานิกไททานิก
อะไรกันครับเนี่ย
ไททานิก
เฮ้ยโดนน้ำตาย
จบเรือ
มาดูกันมาดูคนนี้ฮะ อืม
กูว่าแล
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกู้ไม่เคยวาดภาพนี้อ่ะ
วคิวแน่นอน
กูไม่เคยวาดภาพนี้อ่ะ
อันนี้เหรอ เรื่องวาดไม่ทันไปโคตรเร็ว
กูไม่ได้วาดภาพนี้อ่ะ
เอ้า
กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว
ปล่อยมันเปลี่ยนทุกอย่างเลย
กูรู้แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง
ลูฟี่
เปลี่ยนเป็นเพราะแบบนี้นี่เอง
หลุดอีก
ลูฟี่
ลูฟี่น่าเกลียดมาก
ลูฟี่เหรอ ซากิโย
ลงลง
อ่ะ
ลงลง
งั้นก็ไปเลย
อืม
นี่แน่
อะไรคำนี้เนี่ย
ทำไมมันเปลี่ยนมุมวะ
เออ
ตุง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 
ได้
อืม
ตุง ตุงตุง
โอ้พลอย
กันอีก
งงมันกูว่าแค่เนี่ย
พลอย พลอยเปลี่ยนอ่ะเอาเอาอันนี้คนถูกเฉยแต่ว่ามันไม่มีนิ้วกลางนิ้วกลางหายไปไหน ไปดูกัน
ว่าไม่ทัน
ทำไม่ทัน
เอ้ยลากหัวกลม
ได้
ไม่เคยเห็นนะ
ๆไม่ได้วาดเหมือนกัน
อะไรเนี่ย
ตอนนี้ก็บอลก็จบไป
ได้
อ๋อกูเริ่มคุ้นแล้ว
กูรู้ละอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลย เอากูวาดไม่ทันกูวาดปืนไม่ทัน
เออเปลี่ยนนี่เปลี่ยน
ว่าไม่ทันจริงๆด้วย
โอแบท
ตุงตุงตุง
กูคุ้นแล้ว
อะไร
ตุงตุง
ทีเนี้ย
อะไรนี่
ตุง
กูคุ้นเลย
ดูดูดุง อืมอืม อืม ดุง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  มาดูมาดูต่อ
เนี่ยเนี่ยอันนี้
มึงวาดอะไรเนี่ย
อ้าว
ซุปเปอร์ไก่
ตัว ไอ้มันคืออะไร
ตุ๊กไก่
ซุปเปอร์ไก่
ผม ผมผมตัวเลย
ซุปเปอร์
เยี่ยมมี
มืด
อืม ไม่รู้
กูรู้แล้วกูรู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เอาทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ซุปเปอร์ไก่ทำไมมันเป็นอันนี้วะ
อะไรอะไร ทำไมเหลือเท่านี้
ทำไมเป็นอันนี้
หายไปเลย
เกี่ยวอะไร
สุดยอดไปแล้วทุกคน
ไม่จบ
มาอีกอีกอีกสักรอบไหม
ทำไมทำไม
มา นับสามสามสองหนึ่ง
ยังไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมา
โอน
เฮ้ยใครวาดมา
โอ้ my god ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ
โหดจังเลยอ่ะ ใครวาดมาโหดจังเลย
ว่าโลโก้มันต้องไม่ใช่ของปกติแต่ว่ามัน
นี่มันอะไรอ่ะ
เนี่ย
คงจะแบบ
นี่มันอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คิววาดเหรอ กูโดนอีกแล้วอ่ะ แล้วมันก็ซูมให้กูใกล้กว่าเดิมเลยนะ
เฮ้ย กำลังมันเลย ซูมโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะ อู้ภาพนี้ถ้าใครไม่รู้เนี่ยคืออู้ epic มาก เอาเบนแล้ว กูเพิ่งพูดไป เดี๋ยวเขาก็จะไม่รู้เพราะกูวาดไม่เสร็จนะเนี่ย
อีกคนนึงอีกคนนึงเหลือใคร
เหลือใครวะเร็วๆหน่อยเว้ย
เหลือกูเองผมเองผมเอง ผมเองโอ้ย ขอโทษ ขอโทษทุกคนขอโทษทุกคน
เออเร็วๆหน่อย
เซไกเนาะสายเจ้าเจ้ากาでも、君はせよ。
นะเจ้าเลเตโม
แล้ว
君のは距離よ
バダダダダダ
ないに
อะไรอะ
นี่กูวาดมานานแล้วนะยังไม่จบอีกเหรอ
Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the
เย้มาถึงจุดพลิกผันแล้ว
เอ๊ะ
นี่แหละจุดสนุกของมันน่ะ
มาค่ะมาดู
นี่นี่
ไม่
นี
อืม่ คอยดูของผมนะคอยดู
ไม่
ยังไง
อู้อู้พวกก็มาต่อสู้กันแล้วครับ
ว่าตอบ
อืม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กูก็ใส่สีน้ำตาลนะ
ต่อสู้กันนะครับจังหวะนี้
เดี๋ยวคนพวกเมื่อกี้ก็
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
มีการยกศพด้วย
อู้
เนาะทำไมภาพมัน
เฮ้ย
อู้จริงจังมากกับต่อสู้ เดี๋ยวนะมันมีปลามัน
แล้วแบบไม่มีหางดำ
ปลามาแต่ไหน
แปลงร่างไงแปลงร่าง
ปลามาแต่ไหน ทะเลมาแต่ไหนเนี่ย
มันไปอยู่ในทะเลได้ไง
อะไรเนี่ย
มันแปลงร่างไงเลย
เก็บไว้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 
เออ
เออ
นางก็นะนางก็มีขน
เนี่ย
เพื่อว่าอะไรวะ
เออวาดอะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้กูก็หัดไปงั้นนี่
อ๋อ
แล้ว
อ๋อวาดเกมไม่ได้ใช่ไหมตึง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 เอาคนละเพลง
ฟังไปดิ อืม
อ่าอ่าอ่าดูนี่นะ
ก็คือ
เอาอะไรวะ
ดูนี่นะ
อะไรวะ
ฟังให้หมด
เรื่องต่างมาก
ไหว
วิวัฒนาการอะไรวะเนี่ย
วิวัฒนาการจากการเอ่อตั้งกล่องธรรมดานี่พังไปหมดแล้วทุกคน
เออกล่องแบบ
นะ
เอออยากรู้อยากรู้ภาพนี้ภาพนี้
เออ
เออว่าเนี่ยอาว่าต่อเลย
โกโจ โกโจ
นี่ไง
นี่ก็จะ
โก
ทำไมต้อง
แม่โก
โก
ตาแดง
โจแม่มันก็
โจทำไมวิ่ง
วะ
ทาสีฟ้าไม่ใช่เหรอแล้วใครเปลี่ยนเป็นสีแดง
ตาแดงวะ
แล้วกูแบบแบบเอ๊ะรูปใครอ่ะ คือตอบไม่ได้ไงแบบโกโจหายไปหมด
ยังไงมันเป็นแอนิเมชันไหมเห็นไหมเห็นไหม มี
เออมัน
เลย
ร้องไห้อยู่ดีก็ร้องไห้
แอนิเมชันเยอะแอนิเมชันเยอะ
ไม่ใช่อะไรว่ายิ้มดิ
เฮ้ยภาพทิวไปได้สวยอยู่นิดนึง
นิดนึงนิดนึงอุ้ย
ภาพอะไรอ่ะทำไมกูไม่เคยเห็น
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เริ่ม
เนี่ยเนี่ยพลอยพลอยไม่พลอยไม่ยิงพลังออกไปอะพลอย
คือภาพอะไร
งั้นงั้นเรายิงเองนี่แน่ อันนี้ขอโทษจริงๆนะครับผมว่าไม่ได้
ทำไมก็ไม่เห็นอย่างนี้วะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไม
ไอ้เหี้ย
วาดแอนิเมชันได้เลย
กล้าบอก
อะไรอ่ะ
ทำไมวาดแอนิเมชันทำไมเป็นแบบนี้
อะไรกัน
กูก็กูเห็นก้อนชมพูอ่ะกูเลยให้มันกลายร่างเป็นกระปูให้มัน
มันไม่ใช่ชมพูเว้ยมันเป็นสีม่วงเออเดี๋ยวนั้นมีไททันอ่ามามาอยู่สองตัว อ่าเพิ่มมาเยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อย
นี่เริ่มไงเริ่มเดินมาเริ่มเดินมา
เออเริ่มเดินมาเริ่มเดินมา อืมมีครบแล้วฮะ
ดูโหเต็มเลย
อืม
ก็
อ๋อ
มันกลายเป็นอะไร
กู
นี่นี่
ก็ไม่รู้
ขอโทษ
นี่ขอขอเปลี่ยนมุมมองนิดนึงขอเปลี่ยนมุมมองนิดนึง
ทุกคนครับกู กูกูขอโทษไว้ก่อนเลย
เป็นมุมมอง
กูขอโทษ
อืม
นี่
ไว้ก่อนเลยนะ
โอ้มันเดินมันเดินเออมันเดินใกล้เข้ามามันเดินเข้าเข้ามา
เอ้ยเหมือนแมงมุมยังไงไม่รู้
อะไรของมึงอะไรของมึง
แลบลิ้นแลบลิ้นเลย
อืม
กูเรียกว่าไอ้พวกตัวแดงๆนี่คือแบบ คนที่ฆ่าไททันน่ะกูเลยเอาไททันฆ่ามัน
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะนางเงือกอ๋อนางเงือกนางเงือกอ๋อ
โอ้อนิเมะ
เนี่ยแบบ
กูว่าเป็นสปีด
ทำไมมันทำไม
แบบ
โบ๊ทเลยเฮียเอ้ย
มันเป็นสปีดโบ๊ท
เออกูปวดหนัก
ทำไมมันเป็นสปีดโบ๊ทวะ
แล้วกูก็แบบให้มันตก
ไม่นะนางเงือกกู
เรือ
โอ้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเอาแล้วอีกคนหนึ่งมาจากไหนวะ เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีก
เก็บได้กลางทะเล
ตีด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 ี
คนขับไปไหน
ตีเออ
นี่คือสปาร์ตัน
This is Sparta
จากนางเงือกกลายเป็นสปีดโบ๊ทเลย
ก็
เออ
รู้จัก
เห็นเห็นนางเงือกเมื่อกี้มันไปไหนวะ
ไม่ไม่ไม่รู้จักนางเงือกใน